เพราะในชีวิตของเรานั้น ไม่สามารถหลีกเลี่ยงปัญหาที่ประดังประเดเข้ามาแบบไม่เลือกเวลาได้ ถึงแม้ว่าคุณจะซุกเอาไว้ใต้พรมอย่างไร สุดท้ายปัญหาเหล่านั้นก็จะย้อนกลับมาเป็นเรื่องกวนใจไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ดังนั้นการใช้ชีวิตให้คิดบวกเพื่อเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเอง เปิดรับโอกาสใหม่ๆ และพร้อมที่จะรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน จึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณหลบเลี่ยงกับพลังงานลบได้ อีกทั้งยังสามารถส่งต่อพลังงานบวกให้กับคนอื่นๆได้อีกด้วยค่ะ การมีพลังงานบวกในตัวเรา เป็นการมองโลกในแง่ดีบนพื้นฐานของความเป็นจริง มีทัศนคติที่ดีต่อสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่ และเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตที่พยายามอคติกับสิ่งนั้นให้น้อยที่สุด และมองว่าปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะต้องมีวิธีการสักวิธีที่จะสามารถแก้ปัญหานั้นได้ แล้วเราก็ค่อยๆแก้ปัญหานั้นไป และรับมือที่จะสามารถพลิกสถานการณ์ให้กลายเป็นดีได้ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายใน topic ที่น่าสนใจ ฝากเป็นกำลังใจกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อให้ไม่พลาดทุกเรื่องราวที่จะมาเซย์ไฮกันนะคะ วันนี้มี 30 บทเรียนที่จะช่วยเพิ่มพลังบวกให้กับตัวคุณ มาร่วมกันเพิ่มพลังบวกสร้างพลังแห่งความสุขไปพร้อมๆกันค่ะ บทเรียนที่ 1 ตั้งเป้าหมายและพยายามไปให้ถึงเป้าหมายด้วยความสม่ำเสมอ มีวินัยในเป้าหมายของชีวิตเรา เพื่อเป็นการเพิ่มพลังบวกให้กับการก้าวไปสู่เป้าหมายนั้น ด้วยการลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ และมีความพยายามอย่างต่อเนื่อง ซึ่งพลังงานบวกจะช่วยให้คุณกล้าที่จะฟันฝ่าอุปสรรค และพร้อมที่จะแก้ปัญหาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้ บทเรียนที่ 2 หาเวลาให้ตัวเอง จัดลำดับความสำคัญในการดูแลตัวเอง ให้เวลากับตัวเองได้พักผ่อน และเติมพลังงานให้กับตัวเองอย่างเสมอ การเพิ่มพลังบวก สิ่งสำคัญเราต้องเพิ่มกำลังใจให้กับตัวเราก่อนนะคะ ต้องหาเวลาให้กับตัวเองได้ผ่อนคลายกับเรื่องราวต่างๆที่เข้ามาในชีวิต จัดลำดับความสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงาน เรื่องครอบครัว เรื่องความรัก จะต้องให้เกิดความ balance กัน และถ้าส่วนไหนที่ขาดหาย ก็เพียงแต่เติมพลังเข้าไปให้กับตัวเองในเรื่องราวของเราเอง จัดลำดับความสำคัญในช่วงเวลาที่เราคิดว่าเราจะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นในช่วงเวลาเหล่านั้นให้ได้ แล้วคุณก็จะผ่อนคลายและไม่เครียดกับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง หรือเครียดไปพร้อมๆกันทุกเรื่องค่ะ บทเรียนที่ 3 ยอมรับการเปลี่ยนแปลง ฝึกปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ใหม่ๆ และทำให้ดีที่สุดอยู่เสมอ สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืนหรือคงทนถาวรไปได้ คิดง่ายๆเลยนะคะ อายุของเราก็มีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นไปทุกวินาที เราต้องยอมรับการเปลี่ยนแปลงที่จักรวาลมอบให้เรา และปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้ดีที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ บทเรียนที่ 4 รับรู้ชื่นชมสิ่งดีๆในชีวิตคุณ และสิ่งดีๆที่อยู่รอบตัวคุณ ก็จะทำให้คุณพบเหตุผลมากมายที่จะทำให้คุณมีความสุข เมื่อใดก็ตามที่คุณได้พบกับสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตของคุณ หรือผ่านเข้ามาให้คุณได้เรียนรู้ คุณจงชื่นชมกับมัน และตักตวงพลังงานบวกจากสิ่งนั้นให้ได้มากที่สุด อย่างเช่น เมื่อโปรเจกต์ของคุณได้รับการอนุมัติจากเจ้านาย นั่นก็คือสิ่งดีๆที่คุณจะได้รับผลตอบแทนจากการสร้างผลงานออกมาใช่ไหมคะ หรือแม้แต่เงินค่าจ้างในการคิดผลงานที่เข้ามาในบัญชีของคุณ หรือว่าจะเป็นการชื่นชมลูกสาวของเพื่อนที่เรียนจบ หรือการชื่นชมความสำเร็จของคุณที่สามารถวิ่งได้ 5 กิโลเมตร จากการพยายามฝึกฝนวิ่งขึ้นทุกวันทุกวันของคุณ การชื่นชมในการทำงานเสร็จตามกำหนดเวลาของคุณ ชื่นชมเพื่อนร่วมงานที่เขาได้รับการเลื่อนขั้น ชื่นชมตัวคุณเองว่าคุณสามารถลดน้ำหนักได้ใน 1 กิโลตามที่คุณตั้งเป้าไว้ และมีสิ่งดีๆต่างๆที่อยู่รอบตัวคุณที่รอให้คุณชื่นชมอยู่ค่ะ บทเรียนที่ 5 ไม่ต้องคิดที่จะเปลี่ยนผู้อื่นเมื่อคุณรู้สึกไม่พอใจในตัวเขา เพียงแค่เปลี่ยนความคิดของคุณเอง ซึ่งนั่นเป็นวิธีเดียวที่จะทำให้คุณมีความสุขได้ ก็คือเปลี่ยนมุมมองของคุณเองที่มีต่อผู้อื่น คุณอาจจะเคยพยายามบอกกับแฟนของคุณนะคะ ว่าอย่าขี้บ่น อย่าจู้จี้กับคุณมาก แต่นั่นอาจจะเป็นนิสัยของแฟนคุณที่เขาอาจจะเคยชินกับการเอาใจใส่คนรัก และอาจจะเป็นการแสดงความรักอีกรูปแบบหนึ่งของแฟนคุณก็ได้ค่ะ หากคุณพยายามเปลี่ยนให้แฟนคุณอยู่นิ่งๆ ไม่ให้ตามคุณ ไม่ให้พูด ไม่ให้ถามไถ่ อาจจะทำให้คุณต้องทะเลาะกับแฟนก็ได้นะคะ คุณลองเปลี่ยนความคิดว่าแฟนคุณอาจจะเป็นห่วงคุณ หรือเพียงแค่คุณตอบคำถามในสิ่งที่แฟนคุณอยากรู้หรือสงสัย ชีวิตคู่ของคุณก็จะราบรื่นค่ะ หรือว่าคุณมีเพื่อนร่วมงานที่ชอบการแข่งขัน และเขามีความทะเยอทะยานสูงมากเลยนะคะ เขาอาจจะต้องการความก้าวหน้าในชีวิตงานของเขา และเขาก็ชอบมาแข่งขันกับคุณ อยากเอาชนะคุณ ซึ่งมันอาจจะทำให้คุณหงุดหงิดได้ใช่ไหมคะ แต่คุณก็ลองเปลี่ยนความคิด แล้วก็หันกลับไปชื่นชมเขาว่าเขามีความสามารถ และเราพร้อมจะหลีกทางให้เพื่อนร่วมงาน เขาก็อาจจะไม่มายุ่งวุ่นวายกับคุณก็ได้ค่ะ ชีวิตการทำงานของคุณก็จะมีความสุขขึ้นด้วย การสร้างพลังงานบวกเล็กๆน้อยๆ โดยการที่จะไม่ต้องเปลี่ยนผู้อื่น แค่เปลี่ยนมุมมองความคิดของคุณ มันก็จะทำให้คุณมีพลังแห่งความสุขเพิ่มขึ้นได้ค่ะ บทเรียนที่ 6 ทำตามความปรารถนาของตนเอง คุณจะไล่ล่าความฝันและสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขอย่างแท้จริง ซึ่งนั่นจะทำให้คุณพบกับความสมหวังในชีวิตตามที่ใจคุณปรารถนาค่ะ คุณปรารถนาอะไรบ้างคะ ในชีวิตของคุณแต่ละช่วงชีวิตย่อมมีความปรารถนาที่แตกต่างกัน คุณลองถามตัวคุณเองว่าสิ่งที่คุณวาดฝันไว้หรือสิ่งที่คุณต้องการนั้นมันคืออะไร และคุณจะทำอย่างไรที่จะทำให้ไปถึงจุดมุ่งหมายที่คุณปรารถนาไว้ สิ่งสำคัญในบทเรียนนี้นะคะ ก็คือคุณต้องคิดอยู่เสมอว่า ฉันทำได้ ฉันทำได้ เป็นการคิดแบบพลังงานบวก ซึ่งจะช่วยให้คุณได้ตามที่ใจคุณปรารถนาค่ะ บทเรียนที่ 7 การให้อภัยเป็นการปลดปล่อย การยึดติดกับความรู้สึกแย่ๆ ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับตัวเองและผู้อื่นเลยนะคะ ถ้าคุณยังเก็บความรู้สึกโกรธ ยึดติดกับความโกรธ ความไม่ให้อภัย และไม่ยกโทษใคร มันก็เหมือนกับคุณแบกโลกของความโกรธไว้ที่ตัวคุณ แต่เมื่อใดก็ตามที่คุณให้อภัยผู้อื่นแล้ว คุณจะรู้สึกโล่งและรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ คุณลองปล่อยวางสิ่งที่หนักอึ้งออกจากความคิดของคุณดูนะคะ และที่สำคัญคนที่คุณควรจะต้องให้อภัยอยู่เสมอ นั่นก็คือตัวคุณเอง มีหลายคนที่ติดอยู่ในวังวนของการโทษตัวเองที่เคยทำผิดพลาดในอดีต จนไม่สามารถที่จะก้าวพ้นความทุกข์นั้นได้ ทำให้คุณอาจจะเกิดพลังงานลบๆกับตัวเองก็ได้ ดังนั้นคุณจงให้อภัยให้กับตัวคุณเองทุกครั้ง และปล่อยความคิดที่เลวร้ายออกจากตัวคุณ แล้วคุณก็จะพบพลังบวกในการสร้างพลังสุขให้กับตัวคุณค่ะ บทเรียนที่ 8 เมตตาต่อผู้อื่น ปฏิบัติต่อผู้อื่นด้วยความเคารพและความเห็นอกเห็นใจ สุดท้ายแล้วมันจะย้อนกลับมาหาคุณในแบบที่คุณคาดไม่ถึงค่ะ การฝึกให้เป็นคนที่มีความเมตตากับผู้อื่น เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเคารพผู้อื่น และให้เกียรติผู้อื่นอยู่เสมอ จะเป็นการสร้างนิสัยให้คุณเป็นคนที่คิดบวก และเกิดพลังงานบวกให้กับตัวคุณ และกฎแห่งแรงดึงดูดก็จะดึงคนที่มีพลังบวกเข้ามาหาคุณได้ เขาก็จะทำเหมือนที่กับคุณทำให้เขา กฎแห่งแรงดึงดูดจะดึงคนที่มีพลังงานบวกเข้าหากัน คุณจะได้รับการปฏิบัติเหมือนที่คุณได้ทำกับเขา โดยการมีเมตตาให้กันและกัน การเคารพกัน และการให้เกียรติซึ่งกันและกันค่ะ บทเรียนที่ 9 แสดงความขอบคุณต่อผู้คนในชีวิตที่คอยสนับสนุนและคอยยกระดับชีวิตของคุณ การขอบคุณคนที่ให้การช่วยเหลือและคอยสนับสนุนคุณ เขาก็จะมีพลังงานบวกที่พร้อมจะ support คุณได้อย่างต่อเนื่อง และเป็นการแสดงมิตรไมตรีที่ดีในการตอบแทนสิ่งที่เขาทำดีๆให้กับเรานะคะ คำว่าขอบคุณเป็นพลังบวกที่ยิ่งใหญ่ที่ทำให้เกิดพลังแห่งความสุขทั้งผู้ให้และผู้รับ ยิ่งถ้าเป็นคนที่คอย support คุณอยู่เสมอ คุณให้คำขอบคุณของเขา มันจะเป็นการสร้างพลังบวกเพิ่มขึ้น และคอยช่วยสนับสนุนคอย support เพิ่มขึ้นด้วยค่ะ คุณผู้ฟังลองมองดูคนข้างๆนะคะ คนที่คุณรักและคนที่รักคุณ เขาพร้อมจะ support ให้คุณ โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ แต่คำว่าขอบคุณมันเป็นพลังงานที่ยิ่งใหญ่ ที่พร้อมจะสร้างความสุขให้กับคุณและคนที่คุณรักด้วยค่ะ บทเรียนที่ 10 การให้หรือการมอบความช่วยเหลือผู้อื่น จะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ ไม่ว่าจะเป็นการให้โดยการแสดงน้ำใจ การเป็นอาสาสมัคร การให้ความรู้ การให้แนวทางกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะการให้คือพลังที่ยิ่งใหญ่ของผู้ที่ประสบความสำเร็จค่ะ บทเรียนที่ 11 ยิ้มบ่อยๆ หัวเราะบ่อยๆ หาความสุขเล็กๆน้อยๆ อย่าจริงจังกับชีวิตมากเกินไป ในชีวิตเราเจออะไรเครียดๆหนักๆมามากแล้ว ลองมองหาสิ่งที่ทำให้คุณผ่อนคลาย ที่ทำให้คุณยิ้มได้บ้าง หัวเราะได้บ้าง ให้สารเอนโดรฟินเข้ามาทำให้ชีวิตคุณมีความสุขกับตัวคุณเองนะคะ บทเรียนที่ 12 กล้าที่จะเสี่ยงมากขึ้น การใช้ชีวิตแบบเดิมๆ ที่อยู่ในจุดที่ปลอดภัยของตัวเอง คุณอาจจะไม่สามารถให้ชีวิตคุณได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ การออกมาจากคอมฟอร์ทโซน และการออกมาผจญภัยในการใช้ชีวิตของคุณ อาจจะทำให้คุณได้พบเจอกับสิ่งใหม่ๆ อาจจะเป็นสิ่งที่น่าค้นหาและมีความท้าทาย ซึ่งมันมีอะไรมากมายที่คุณสามารถเรียนรู้มันได้ตลอดเลยนะคะ เพียงแค่คุณลองเสี่ยงกับมันดู ไม่ต้องกลัวกับความผิดพลาดหรือความล้มเหลว เพราะมีผู้คนมากมายผ่านความผิดพลาดและเจอกับความล้มเหลวมานับไม่ถ้วน มันจะไม่แปลกเลยค่ะ ถ้าคุณจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้เจอมัน ลองเสี่ยงดูและผจญภัยดูนะคะ แล้วคุณอาจจะได้บทเรียนในการใช้ชีวิตใหม่ๆ ที่คุณชอบก็ได้ค่ะ บทเรียนที่ 13 ให้ความสำคัญกับสุขภาพจิตเป็นอันดับแรก พอๆกับสุขภาพกาย การสร้างนิสัยที่ดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจ เป็นการลงทุนที่ดีที่คุณควรจะต้องใส่ใจนะคะ เพราะถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายหรือจิตใจของเรา เพราะเราใช้ร่างกายในการขับเคลื่อนทุกอย่างภายใต้จักรวาลใบนี้ การออกกำลังกาย การทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย และบำรุงร่างกายให้ดี เช่นเดียวกับการที่มีสุขภาพจิตที่ดี เราจะต้องกระตุ้นสมองของเรา หาอาหารสมองดีๆให้กับจิตใจของเรา เพื่อให้เรามีภูมิคุ้มกันทางร่างกายและจิตใจที่ดีค่ะ เราต้องบำรุงและนำอาหารที่ดี ป้อนเข้าสู่ร่างกายของเราอย่างสม่ำเสมอ เพราะร่างกายของเราต้องขับเคลื่อนด้วยพลังงานทางจิตใจ ดังนั้นการให้ความสำคัญทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิตใจต้องเป็นเรื่องที่สำคัญที่ต้องเป็นไปควบคู่กันด้วยค่ะ บทเรียนที่ 14 เรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม เพราะความรู้ไม่มีที่สิ้นสุด อยู่ที่คุณจะเปิดใจและพร้อมที่จะเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนั้นหรือเปล่า ห้องเรียนของชีวิตมันมีมากมายที่พร้อมจะเปิดโอกาสและเปิดโลกกว้างให้คุณอยู่ตลอดเวลา การได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ จะช่วยให้คุณสามารถพัฒนาตนเองได้ในหลายรูปแบบ และเปิดโลกกว้างของคุณ เพียงคุณเปิดใจกับการเรียนรู้สิ่งเหล่านั้น แล้วสิ่งดีๆ ก็จะเข้ามาหาตัวคุณค่ะ บทเรียนที่ 15 ยอมรับความผิดพลาด และเรียนรู้จากความผิดพลาดของเรา แทนที่จะโทษผู้อื่น เพราะนั่นคือความรับผิดชอบต่อการกระทำของเราเอง หลายคนเจอเหตุการณ์ที่แย่ๆ หรือทำอะไรลงไปแล้วเกิดความผิดพลาด ก็จะโทษคนอื่น โทษโชคชะตา แต่เราไม่ได้มองดูตัวเราเองเลยว่าสิ่งที่เราทำผิดพลาดนั้น มันเกิดจากตัวเราหรือเปล่า แล้วความผิดพลาดนั้นก็จะไม่ได้รับการแก้ไขที่ถูกต้อง หากคุณเปลี่ยนความคิด แล้วหันกลับมามองดูตัวคุณเอง ว่าคุณมีจุดบกพร่องตรงไหน ทำอะไรผิดพลาดไปหรือเปล่า และยอมรับกับความผิดพลาดนั้น ที่สำคัญไม่ต้องโทษคนอื่น แต่ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดนั้น และแก้ไขและปรับปรุงกับความผิดพลาดนั้นด้วยตัวคุณเอง แล้วคุณจะพบว่าความผิดพลาดนั้นมันแก้ไขได้ไม่ยากเลย เพียงแค่คุณลงมือทำ บทเรียนที่ 16 เรียนรู้จากความผิดพลาด แล้วคุณจะเติบโตต่อไปอย่างแข็งแกร่ง ความผิดพลาดและความล้มเหลวเป็นครูที่ดี ที่จะสอนให้เราได้ใช้ชีวิตในโลกกว้างนี้ได้อย่างปกติสุขค่ะ หากเพียงแต่เราเรียนรู้จากความผิดพลาด และแก้ไขความผิดพลาดนั้น จะทำให้เราได้มีความรู้ใหม่ๆ ได้เกิดการคิด การทำสิ่งใหม่ๆ ที่จะสามารถแก้ปัญหาในความผิดพลาดนั้นได้ จากที่เราไม่สามารถแก้ปัญหานั้นได้ ในวันนี้เราก็สามารถก้าวข้ามมันไปได้ ดังนั้น ความผิดพลาดจึงไม่ได้น่ากลัว และเป็นบทเรียนให้เราได้เรียนรู้ได้เป็นอย่างดีค่ะ บทเรียนที่ 17 ล้อมรอบตัวเองด้วยผู้คนที่เป็นบวก เพราะกฎแห่งแรงดึงดูดจะนำสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ ด้วยคนที่เป็นคนคิดบวก มีพลังงานบวกด้วยกัน คุณเชื่อในกฎของแรงดึงดูดไหมคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราอยู่กับคนที่คิดบวก พลังงานบวกก็จะดึงดูดเข้าหากัน ก็จะมีแต่เรื่องดีๆ สิ่งดีๆ ข้อคิดดีๆ แนวทางดีๆ ที่จะมาแชร์แลกเปลี่ยนกันและกัน แต่ถ้าคุณไปอยู่กับคนที่มีพลังงานลบ เจอแต่คนคิดลบ มองโลกในแง่ร้าย กฎแห่งแรงดึงดูดก็จะดึงดูดความคิดที่ร้ายๆ ความคิดที่เราขุ่นมัว และเป็นเรื่องที่ไร้สาระ ที่มันรกสมองมากๆเลยนะคะ ดังนั้นการอยู่ท่ามกลางผู้คนที่เป็นคนคิดบวก และมีพลังบวกให้กับเรา กฎของแรงดึงดูดก็จะนำแต่สิ่งดีๆ และนำพลังงานบวกเข้ามาหาคุณค่ะ บทเรียนที่ 18 อย่าเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น การเดินทางของทุกคนย่อมมีความแตกต่างกัน มุ่งเน้นไปที่ความก้าวหน้าของตัวเองเท่านั้น อย่าให้ชีวิตของคนอื่นมาเป็นตัวกำหนดในการวัดความสุขของชีวิตของเรา เพราะต้นทุนของชีวิตแต่ละคนมีความแตกต่างกัน ดังนั้นการใช้ชีวิตของแต่ละคนก็ย่อมไม่เหมือนกันค่ะ การที่เอาตัวเราไปเปรียบเทียบกับคนอื่น หรือไปฟังคนอื่นพูดเปรียบเทียบตัวเรา ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม ย่อมจะไม่เป็นผลดีกับตัวเราเลยค่ะ ทำให้บางครั้งเราอาจจะเกิดพลังงานลบๆให้กับตัวเราเอง ทำให้เราเกิดจิตตก ไม่มีแรงบันดาลใจที่จะทำอะไรต่อไป วิธีการเพิ่มพลังงานบวกให้กับตัวเราที่ดีที่สุด นั่นก็คือการหยุดเปรียบเทียบตัวเรากับคนอื่นค่ะ แต่ให้เราดูที่ตัวเราเองว่าเรามีความสามารถอะไร และเราสามารถที่จะพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นไปได้ยังไงบ้าง บทเรียนที่ 19 เป็นผู้ฟังที่ดี และจะสามารถเข้าใจมุมมองของพวกเขา ซึ่งจะทำให้เกิดสายสัมพันธ์ที่ดีขึ้น เปิดใจและเต็มใจที่จะเรียนรู้จากมุมมองของคนที่แตกต่าง การเป็นผู้ฟังที่ดีจะช่วยฝึกให้เราเป็นคนใจเย็นขึ้น หากเราเป็นผู้ฟังที่ดี ฟังอย่างตั้งใจ เราก็จะได้มุมมองในความคิดในหลากหลายรูปแบบ ทั้งในแง่คิดที่ดี และในแง่คิดที่ควรต้องปรับปรุง และเราก็สามารถนำเอามาพัฒนาตนเองได้ บทเรียนที่ 20 ความสมดุลคือกุญแจสำคัญ ค้นหาความสมดุลระหว่างเรื่องงาน ความสำคัญของครอบครัว และความเป็นส่วนตัว เพื่อรักษาวิถีชีวิตที่ดีต่อสุขภาพกายและใจของคุณ หลายคนอาจใช้เวลาครึ่งชีวิต ทุ่มเทให้กับหน้าที่การงาน จนลืมความสัมพันธ์ของครอบครัวและคนรัก แต่ก็ไม่ใช่เรื่องที่ถูกหรือผิดนะคะ เพราะว่าบางคนเข้าใจว่าการทำงานหนักเพื่อให้ได้มาซึ่งความฝัน และสิ่งที่เขาต้องการนั้น มันอาจจะทำให้ชีวิตของเขามีความสุข ถ้าคุณแบ่งเวลาไม่ได้ สร้างความสมดุลไม่ได้ ก็จะทำให้เกิดความเครียด เกิดความห่างเหินกับคนรัก มีความไม่เข้าใจกันในครอบครัว ซึ่งนั่นจะส่งผลต่อสุขภาพจิตของคุณ และอาจจะส่งผลไปถึงงานของคุณ ทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของคุณลดลง ดังนั้นการแบ่งเวลาและการทำให้ชีวิตของคุณเกิดความสมดุลแบบ work life balance ก็จะทำให้คุณมีพลังงานของความสุขในทุกรูปแบบค่ะ บทเรียนที่ 21 ฝึกนิสัยยืดหยุ่น ชีวิตมีช่วงขึ้นแล้วก็ช่วงลง เพื่อเตรียมความพร้อมที่จะฟื้นตัวจากความพ่ายแพ้ และพร้อมที่จะเดินหน้าต่อไปได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะล้มมาสักกี่ครั้ง อะไรก็ตามที่ตึงเกินไป ไม่นานมันก็จะขาด ดังนั้นในการใช้ชีวิตของเรา เราไม่รู้ว่าอนาคตที่เราจะต้องเจอนั้น มันจะต้องเกิดอะไรขึ้น เราจะต้องฝึกนิสัยในการยืดหยุ่น พร้อมที่จะเจอกับทุกสถานการณ์ แม้ว่าในบางครั้ง สิ่งที่เราคิดว่าเราอาจจะทำสำเร็จ แต่มันอาจจะเกิดความล้มเหลวก็ได้ ดังนั้นเราต้องฝึกยอมรับถึงความพ่ายแพ้ และพร้อมที่จะลุกขึ้นสู้ใหม่ เป็นกำลังใจให้กับตัวเรา บทเรียนที่ 22 ยอมรับว่าชีวิตไม่ยุติธรรม สิ่งต่างๆไม่ได้เป็นไปตามที่เราต้องการเสมอไป และจงเรียนรู้ที่จะปรับตัว ไม่มีใครได้ในสิ่งที่ต้องการทุกอย่าง เพราะชีวิตไม่ได้มีความสมบูรณ์แบบ ทุกคนล้วนเกิดมาต้องต่อสู้ดิ้นรน และมีความพยายามมากน้อยแตกต่างกัน ต้นทุนชีวิตของเราก็แตกต่างกัน ดังนั้นเราไม่ควรร้องหาความยุติธรรมจากโลกใบนี้ แต่เราต้องเปลี่ยนความคิดว่าเราจะทำอย่างไรให้เราได้สิ่งที่เราต้องการมา และเราก็แค่ลงมือทำ บทเรียนที่ 23 เรียนรู้ที่จะปฏิเสธ กำหนดขอบเขต และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ควรจะปฏิเสธ จัดลำดับความสำคัญของความเป็นอยู่ที่ดีของตัวคุณเองไว้ก่อนเสมอ การเป็นคนคิดบวกและเป็นคนมีพลังบวกให้กับตัวเอง ไม่ใช่ว่าเราจะต้องตอบรับสิ่งที่คนร้องขอเสมอไปนะคะ เราต้องเรียนรู้ที่จะปฏิเสธบ้าง กำหนดขอบเขตให้ตัวเราเองมีความสุขบ้าง เพราะบางอย่างเราไม่จำเป็นต้องทำเพื่อความสุขของคนอื่น แล้วเรามีความทุกข์ อะไรที่ทำให้เรามีความสุข เราก็ควรจะต้องทำสิ่งนั้นก่อนค่ะ บทเรียนที่ 24 จงอ่อนน้อมถ่อมตน แม้ว่าจะประสบความสำเร็จมากเพียงใด ถือว่าเป็นนิสัยของผู้ที่ประสบความสำเร็จหลายๆคน ที่เขาจะมาแนะนำว่าคุณสมบัติของคนที่ประสบความสำเร็จที่จะต้องมีนั้นก็คือความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ไม่ควรจะบอกว่าเราเก่งยังไง ไม่มาอวดเก่งว่าเราดียังไง ว่าตัวเองมีมากแค่ไหน คนที่ประสบความสำเร็จเขาพร้อมที่จะรับคำแนะนำ คำติชม ถึงแม้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นจะประสบความสำเร็จมาแล้วก็ตาม บทเรียนที่ 25 ออกเดินทางเพื่อให้ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ และได้ประสบการณ์ชีวิตมากขึ้น พลังงานของธรรมชาติจะมีส่วนช่วยให้เรารู้สึกดีขึ้น และเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเราค่ะ สิ่งเหล่านี้จะช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้ การออกเดินทางจะเป็นการเปิดโลกกว้างให้กับตัวเรา และเป็นการปลดปล่อยตัวเราให้ออกจากพื้นที่เดิมๆ เราอาจจะได้พบกับสิ่งที่เราไม่เคยเห็นมาก่อน ได้เรียนรู้กับกลุ่มคนใหม่ๆ ที่มีความหลากหลายทางความคิด หรือแม้แต่การเพิ่มประสบการณ์ใหม่ๆ และความท้าทายที่จะทำให้เราได้เห็นมุมมองใหม่ๆเพิ่มมากขึ้น ซึ่งมันจะช่วยเป็นการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเราได้อีกทางหนึ่งค่ะ บทเรียนที่ 26 รักตัวเอง ชื่นชมตัวเองในสิ่งที่เรามี และยอมรับกับความไม่สมบูรณ์แบบที่เป็นอยู่ เป็นวิธีการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวเราได้อย่างดีที่สุดเลยค่ะ การรักตัวเองและเห็นคุณค่าในตัวเอง เราจะสามารถเพิ่มพลังบวกและเพิ่มพลังแห่งความสุขให้กับตัวเราเองได้มากขึ้น การรักตัวเองไม่ใช่การหลงตัวเองนะคะ เราต้องรู้จักตัวเราเองให้ดีที่สุดก่อน ไม่ต้องให้ใครมาบอกค่ะว่าเราเป็นคนยังไง ตัวเราเท่านั้นที่จะรู้ดีว่าเราเป็นคนยังไง และหากเราหาจุดบกพร่องของเราเจอแล้ว เราก็แค่พยายามปรับปรุงตัวเราให้เป็นคนในแบบที่ตัวเราเองต้องการ ไม่มีใครที่จะสมบูรณ์แบบค่ะ แต่เราอยากเป็นคนแบบไหน เราก็แค่พัฒนาตัวเราให้เป็นคนแบบนั้น และอย่าลืมชื่นชมตัวเราด้วยนะคะ ว่าเราทำดีที่สุดในแบบที่เราเป็นแล้วค่ะ บทเรียนที่ 27 รักษาความสำคัญกับคนที่คุณรักและคนที่รักคุณ เพราะคนเหล่านั้นคือเสาเข็มและฐานรากในชีวิตที่มีความสุขของคุณ หลายคนมักจะมองข้ามคนที่อยู่รอบตัวเรา และไปให้ความสำคัญกับคนที่เขาไม่ชอบเรา และพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคนที่ไม่ชอบเรา แต่เราลืมมองคนใกล้ตัว ลืมมองคนในครอบครัว ลืมมองคนรัก คนที่คอยสนับสนุนเรา และคนที่หวังดีกับเราจริงๆ เราไม่จำเป็นต้องแคร์คนทั้งโลกนะคะ คนที่เราควรจะต้องแคร์และให้ความสำคัญจริงๆ ก็คือคนที่รักเราและหวังดีกับเราจริงๆ คนเหล่านั้นจะเป็นพลังงานบวกให้กับเรา เพราะเขาจะให้ความปรารถนาดีกับเรา คอย support เรา และมีความหวังดีกับเรา ซึ่งนั่นจะเป็นการเพิ่มพลังแห่งความสุขให้กันและกันได้เป็นอย่างดีค่ะ อย่าลืมใส่ใจคนที่คุณรักและคนที่รักคุณไว้ด้วยนะคะ บทเรียนที่ 28 เผชิญหน้ากับความกลัว เป็นวิธีที่ดีที่สุดในการเอาชนะความกลัว ทุกคนมีความกลัวอยู่ในตัวเองค่ะ อยู่ที่ว่าเราจะสามารถจัดการความกลัวของเรานั้นได้ยังไง เราสามารถขจัดความกลัวของเราออกไปได้มากน้อยแค่ไหน สิ่งที่เราสงสัย สิ่งที่เรากังวล มันทำให้เราคิดมากจนเกิดความกลัว แต่สิ่งที่จะช่วยให้เราขจัดความกลัวได้ดีที่สุด นั่นก็คือความกล้าค่ะ กล้าที่จะเผชิญกับความกลัว และมองโลกแห่งความเป็นจริง ซึ่งการสร้างพลังบวกให้กับตัวคุณเอง ไม่ได้ให้คุณมองโลกสวยนะคะ เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นหรือสิ่งที่เราเผชิญอยู่นั้น หากเราหลีกหนีหรือไม่เผชิญกับมัน ปัญหามันก็ยังเกิดขึ้นอยู่ค่ะ ดังนั้นเราต้องใช้ความกล้าเพื่อขจัดความกลัว และเผชิญกับความท้าทายที่อยู่ตรงหน้า แล้วคุณจะพบกับการแก้ปัญหาได้ค่ะ บทเรียนที่ 29 รักษาสัญญาของคุณไว้เสมอ ความไว้ใจเกิดขึ้นได้จากคำพูด แสดงให้คนอื่นเห็นว่าตัวเองสามารถเป็นที่พึ่งได้ การรักษาสัญญาไม่ใช่การที่คุณจะไปตบปากรับคำกับใครว่าคุณทำได้ในทุกๆเรื่องนะคะ แต่คุณจะรู้ว่าสิ่งไหนที่คุณทำได้สำเร็จ สิ่งไหนที่คุณสามารถช่วยเหลือคนอื่นได้ สิ่งไหนที่คุณสามารถทำให้มันดีขึ้นได้ เพียงแค่คุณสัญญาไว้ และรักษาสัญญานั้น และคุณก็ลงมือทำให้สำเร็จ ทำให้สัญญานั้นสิ้นสุด ผู้คนรอบข้างก็จะชื่นชม และสามารถที่จะกล้าเข้ามาขอคำปรึกษาจากคุณได้ค่ะ และที่สำคัญ ตัวคุณเองก็ต้องทำตามสัญญาของคุณไว้ด้วยนะคะ เพราะนั่นมันจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขยิ่งขึ้นค่ะ และบทเรียนสุดท้ายบทเรียนที่ 30 เชื่อมั่นในตัวเอง มั่นใจในตัวเองว่ามีความสามารถมากพอที่จะบรรลุสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้ การสร้างความมั่นใจเป็นการเพิ่มพลังบวกให้กับตัวคุณ หากคุณยังขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง คุณก็ไม่กล้าที่จะเดินก้าวไปข้างหน้า หรือคุณไม่กล้าที่จะก้าวไปสู่ความฝันอันยิ่งใหญ่ของคุณ คุณอาจจะเจอปัญหาอุปสรรค ทั้งในเรื่องของการใช้ชีวิต ในเรื่องของการงาน แต่จำไว้นะคะ ปัญหามีอยู่2อย่างค่ะ คือปัญหาที่สามารถแก้ได้ และปัญหาที่ไม่สามารถแก้ได้ เมื่อใดก็ตามที่คุณไม่สามารถแก้ปัญหาได้ แต่คุณจงเชื่อมั่นในตัวเองว่ามันจะต้องมีทางออกของปัญหานั้นเสมอ การมีความเชื่อมั่นในตัวเองจะทำให้คุณกล้าที่จะคิดและกล้าที่จะลงมือทำเพื่อให้ชีวิตของคุณดีขึ้นได้ค่ะ และนี่เป็นเพียง 30 บทเรียนที่สามารถเพิ่มพลังบวกให้กับตัวคุณได้ คุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณให้ดีขึ้นได้ สามารถสร้างสรรค์เรื่องราวดีๆที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองได้ค่ะ คุณผู้ฟังมีบทเรียนในการเพิ่มพลังบวกยังไง มาเซฮายมาคอมเมนต์กันได้นะคะ เพราะชีวิตที่เป็นพลังบวกจะดึงดูดพลังบวกซึ่งกันและกันค่ะ ถ้าถูกใจคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้นำเนื้อหาที่เป็นประโยชน์มาเซฮายกันได้กับทุกช่องทางของกิ๊บเก๋เซฮายนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟัง สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ